สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ ดิฉันจะนำเสนอพระราชประวัติของรัชกาลที่เจ็ดนะคะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก่อนการเสด็จขึ้นครองราชสมบัตินะคะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เจ็ดแห่งพระบรมราชวงศ์จักรี เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระศรีพัทรินทราบรมราชินีนาถ พระนามเดิมว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช ทรงพระราชสมภพเมื่อวันพุธที่ แปด พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ต่อมาในปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด พระบรมชนกนาถโปรดเกล้าสถาปนาเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา เมื่อทรงพระเยาว์ทรงได้รับการศึกษาเบื้องต้นอันสมควรแก่ขัตติยบรมราชกุมารแล้ว เมื่อพระชนมายุ สิบสอง พรรษา หลังจากโสกันแล้วได้ทรงเสด็จไปศึกษาวิชาการ ณ ประเทศอังกฤษที่มหาวิทยาลัยอีตัน และต่อมาในปี พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาทหาร ปืนใหญ่ม้าจากโรงเรียนนายร้อยเมืองวูลิช ประเทศอังกฤษ แล้วเสด็จไปประจำกรมทหารปืนใหญ่ม้าอังกฤษ ณ เมืองออสเดอร์ช็อต เมื่อทรงศึกษาหน้าที่นายทหาร แต่เนื่องจากภาวะสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก จึงโปรดเกล้าให้เสด็จนิวัตประเทศไทย ในปี พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด โปรดเกล้าให้ทรงรับราชการตำแหน่งนายทหารคนสนิทของจอมพลสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเลขาธิการทหารบก และทรงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการตามลำดับ พศสองพันสี่ร้อยหกสิบ พศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ทรงผนวดณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเสด็จไปประทับจำพรรษาณวัดบวรนิเวศเป็นเวลาเก้าพรรษา พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด พระองค์ทรงขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต อภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีสวัสดิวัฒน์ และในระหว่างปี พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ถึงปี พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ได้เสด็จไปศึกษาวิชาทหารบกที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกของประเทศฝรั่งเศส ต่อมาในปี พศสองพันสี่ สี่ร้อยหกสิบแปด ทรงได้รับการสถาปนาเลื่อนพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา ได้ไม่ถึงเดือน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคต ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด บรรดาพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่และเหล่าเสนาบดี พร้อมกันกราบบังคมทูลเชิญ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ สืบราชสันติวงศ์ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เจ็ด พระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีสวัสดิวัฒน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ณ พระที่นั่งวโรภาสพิมาน พระราชวังบางปะอิน ในวโรกาสนี้ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนี โปรดเกล้าให้สร้างวังสุโขทัย พระราชทานเป็นเรือนหอ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณี พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระสวัสดิวัฒน์วิศิษฏ์ ณ พระที่นั่งวโรภาสพิมาน พระราชวังบางปะอิน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ในการครองราชย์นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เจ็ด แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศนานับประการ อาทิ โปรดเกล้าอุปถัมภ์บำรุงกิจการหอสมุดจัดตั้ง พิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนคร และสร้างสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์พระนคร สะพานพุทธยอดฟ้า เพื่อเชื่อมฝั่งพระนครและธนบุรี และทรงส่งเสริมการศึกษาของชาติหลายประการ คือให้ยกเลิกการเก็บเงินศึกษาฟรีเร่งรัดการประกาศ พระราชบัญญัติประถมศึกษา ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับอุดมศึกษาในครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคต เสด็จสวรรคตในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันสี่ ร้อยหกสิบแปด พระบรมชั้นผู้ใหญ่และคณะเสนาบดี ได้กราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นเสวยราชย์พระบรมราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พระราชทานรัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เวลาย่ำรุ่ง คณะบุคคลที่เรียกตนเองว่าคณะราษฎรได้ทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข โดยที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นแก่ความสงบของบ้านเมืองมากกว่าสิ่งอื่นใด ทรงยอมรับเป็นพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยพระองค์แรก และต่อมาได้มีการพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งพระราชอาณาจักรสยามเป็นรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรก เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทรงสละราชสมบัติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสละราชสมบัติหลังจากทรงครองราชย์เป็นเวลา เก้า ปี สาม เดือน สี่ วัน ขณะประทับอยู่ที่บ้านโนแคนรี ประเทศอังกฤษ ทั้งนี้เนื่องด้วยความคิดเห็นที่ขัดแย้งทางการเมืองบางประการ หลังจากนั้นได้ประทับอยู่ที่ประเทศอังกฤษจนกระทั่งสวรรคตเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ขณะมีพระชนมายุได้ สี่สิบแปด พรรษา สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ทรงจัดการถวายพระเพลิงพระบรมศพเป็นการส่วนพระองค์อย่างเรียบง่าย ปราศจากพิธีการใดๆ ที่สุสานโกลเด้นกรีน อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าดิฉันจะนำพระราชประวัติของรัชกาลที่เจ็ดนะคะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอย่างละเอียดนะคะ อี พี นี้นะคะก็ขอจบไปแค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่อง Sitcase channel นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ท่านจะไม่พลาดคดีดังหรือคดีใดที่ดิฉันจะนำมาเสนอนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ